พาเพื่อนๆมาดูหน่อแรกของไผ่ตงลืมแล้งนะ อ่าทำไมหน่อนี้ถึงมีขนาดใหญ่ ดีจังเลยนี่เกือบเท่าหัวแม่มือ ก็เพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย ก็เพราะว่านี่ รากทะลุถุงแล้วก็เดินลงไปในดิน เราไปถอนมาทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเฉา เราถอนเพราะไม่ให้อยากไม่ไม่อยากให้ลงลึกมาก ลงมือลึกมากเดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะยาวนี่ มาดูถุงนี้นี่ เห็นไหมนี่ขึ้นลำแล้วเนี่ย ขึ้นเป็นลำเลยเราก็ต้องตัดยอดคุมไว้ ว่าเราต้องเอาไว้จัดส่งนั้นเพื่อน นี่ รากลงดินลักษณะนี้แหละ แล้วก็ต้องให้น้ำกันเยอะหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเฉา นี่ หน่อแรกเห็นไหมพอรากลงดินได้หน่อแรกก็จะเริ่มใหญ่เลย นะทุกคนแต่ถ้าเราแบบยกบ่อย ยกต้นบ่อยไม่ให้หน่อไม่ให้รากลงดินเนี้ย หน่อเนี้ยมันจะเล็กที่เอาให้ดูตั้งแต่คลิป ที่ผ่านมาคลิปที่แล้ว หน่อมันจะแบบเล็กกว่านิ้วก้อยอะไรประมาณนี้เท่าปากกาอะไรเงี้ยถ้ารากลงดินไม่ได้นะนะ นี่แหละก็ประมาณนั้นทุกคนถ้าเกิดเราเอาไปปลูกเร็ว เนี่ยไปปลูกในรากพอรากเดินปุ๊บก็เอาไปปลูกเลยเลยแบบ รากเขาได้เดินกระจายลงดินปุ๊บหน่อแรกเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่และแต่แต่หมายถึงว่าเราก็ต้องให้สารอาหารที่เพียงพอด้วยนั่นเพื่อนนะ อ่ะประมาณนี้ก็พามาดูการออกหน่อแรกของไผ่ตงลืมแล้งนี่แหละหน่อแรกนี้ก็คือลำแรกทุกคน นี่เป็นลำแรกของต้นนะ ประมาณนั้นนี่ โอเคอันนี้เราก็ต้องมา ให้น้ำเพื่อที่ไม่ให้ต้นเฉาเนาะ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนนะ